สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Panraprae Channel แล้วนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานแสนนานนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะ โดยที่ในวันนี้นะคะเราจะทำคลิปแกล้งเฟรมนะคะ ทุกคนก็คือเนี่ยพี่อะไปสั่งหอยนางรมยักษ์แล้วก็หอยนางรมตัวน้อยๆมานะคะ โดยที่พี่อะตั้งใจว่าพี่อะจะเอาไอ้เจ้าหอยเนี่ยไปกินล่อหน้าเฟรมเพราะว่าช่วงเนี้ยเฟรมอะกับพี่แบงค์อะแข่งกันลดหุ่นแบบจริงจังมากเลยทุกคนคือแบบบางวันพี่แบงค์ไม่กินข้าวเย็นเลยนะอันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้โม้เลยนะคือแบบทำรถทั้งวันข้าวก็ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยสองคนนี้เขาแข่งกันอยู่ไอคนนี้ก็ไปแดกกันมาไอคนนี้ก็ไปแดกตูดแดกท้ายกันมาอะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะเออนั่นแหละของเขาอะเขาก็เลยแบบว่าพากันลดน้ำหนักนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เฟรมอ่ะกำลังล้างรถขัดรถอยู่หน้าบ้านนะคะ และตอนนี้นะคะ ทุกคนเฟรมก็ล้างรถขัดรถอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาวันนี้ไปกินล่อหน้าเฟรมกันนะคะ ดูซิว่าเฟรมอ่ะจะอดใจไหวไหมในการหิวครั้งนี้นะคะ ทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปแกล้งเฟรมนะคะ ทุกคน พี่ขอแอบกินก่อนตัวหนึ่งคือก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันอร่อยแค่ไหนเอากินตัวเล็กแล้วกันนี้เลยใหญ่ๆเผาโอ้ยไม่โดน จิ้มหน่อยนึง อืมทุกคนอร่อยน้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยขออีกตัวหนึ่งแล้วกันแล้วนี่ก็คือของโปรดเฟรมอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ อืมอร่อยมากคนดูหอยหวานพี่ว่าเฟรมอ่ะมันอดใจไม่ได้แน่เลยทุกคนโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปแกล้งเฟรมกันดีกว่าค่ะไปไปค่ะทุกคนเฟรมอยู่ไหนหรอเฟรมทำอะไรอ่ะเฮ้ยขยันจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ มีอะไรอ่ะ ดูดิโหเขาขัดดีมากเลยน้ำยาเนี้ยแพร
จริงเหรอโคตรใหม่อ่ะ
เออ ดูดิ
นี่ขนาดรถเพิ่งไปล้างมาแล้วมาขัดแล้วยังยังยังแบบว่าขึ้นดำเลยอ่ะ
อืมทำไมแกมีอะไรอ่ะ
ขาว
จอบมึงอะไรของพวกมึงกันอีกเนี่ย
อะไร
อะไรอ่ะ
ป้อนป้อนจ๊อบทีหนึ่งดีกว่ามาอร่อยว่ะจ๊อบลองกินดูดิ
มามา เทสดูกันอือหือ
เป็นไง
เบม
อะไร
ขับรถไปเถอะ
ทำไม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวยืนกินกับจ๊อบเอง
อืม
โอ้โห
ให้ขับรถไป
แล้วมากินอะไรตรงนี้ล่ะฮะ แกเป็นอะไรของแกแพร
ทำไมอ่ะ ไม่ทำไม
ฮะโอ้เขาจะขัดรถ
เขาอยากเห็นไงว่ารถมันจะเอี่ยมขนาดไหน
ก็เอี่ยมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอี่ยมนะใหม่กึกเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเงาตับเงาเตอะเงาเตอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่หืมตัวใหญ่ไปสักที
อะไรของแพรแกเป็นอะไรอ้วนฮะ
อืมเขาไม่ได้เป็นอะไร
อะไรมีอะไร
อืมเปล่า ไม่มีอะไร โอ้
แล้วแกจะมากินอะไรตรงนี้ล่ะแพรแกไปกินที่อื่นสิ
โหเฟรม มันเข้าปากเขาไม่ได้แน่เลยอะเฟรมดูดิ อืม
อืม
อืมหกอืม
อืม ไปไกลๆไปแพรไป แกไปไปไป ไปแพร แกไปไป แกจะมาอะไรกับเขาตรงนี้อีกล่ะโอ้ยแกไปห่างๆจากเขาได้ไหม
อืม ครั้งนี้เป็นการที่เขากินมุมมันที่สุดแล้วอืม
โอ้โห
อืมเฟรม
แล้วจะมากินอะไรตรงนี้ล่ะฮะ ฮะอ้วนแกจะมากิน
ลมมันเย็นดีเนี่ยเห็นไหมลมแรง้แรง
โอ ยไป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 แกไปไป แกไป
รับมาไหมตัวใหญ่
เอาดิเอาดิ
มามามาเดี๋ยวถือกล้องให้มา
ตัวนั้นใหญ่ปะ ตัวไหนก็ได้มั้ง
อืม
มึงไปกินที่อื่นกันไม่ได้ไงวะ
ทำไมวะเฟรม กูกินตรงนี้เป็นอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยตัวก็ใหญ่ชิบหายเลยว่ะ
ใส่น้ำจิ้มเยอะๆอร่อย
โอ้โหเขาจะขัดรถแก
ขัดก็ขัดไปที่บ่นอะไรเนี่ยโอ้
ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาแดกตรงนี้นะนะ
โอ้ทำไมวะเฟรมฮะเป็นอะไรวะ
ไอ้ชิบหาย
ได้บรรยากาศหรอ แหมไล่เขาแต่ก็มองหอยไม่หยุดเลยนะ
ก็มองเฉยๆอ่ะ
มองอะไรเฟรม
อืม
ยอดเลยทุกคนตรงนี้ เฟรมดูนี้ ดูนี้เห็นอะไรมั้ง
กูเห็นแล้วไอ้สัตว์
เห็นอะไรวะสุดยอดนะกูบอกเลยขัดยังเนี่ยขัดยังยังใช่ไหม
ยังเออเดี๋ยวกูขัด
เออยังไม่ต้องขัดเว้นตรงนี้ไว้ก่อน
เออตรงนี้เว้นตรงนี้ไว้ก่อนให้คุณนั่งก่อน
โอ
อ้ร่อยไงอือ
ย โอ้
อือหือ
อือ
ไอ้สัตว์เอ้
บอกความรู้สึกไปดิจ๊อบบอกรสชาติไปจ๊อบบอกรสชาติไป
ย
สุดยอดเลยเฟรม หิวปะ หิวปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขัดแล้วขัดไหม
ไม่ถ้ากูไอ้นี่เฉยกูเมื่อย
มันก็ขับรถไปเลยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์
อืม
อ่ะอีกทีหนึ่งอือหือ
อื ม ไปไปไป
ตัวเองมากินอะไรแล้วนะไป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 แกจะไปไหนก็ไปไป
ให้
อืม
ไปกัน
จ๊อบมันอร่อยจนเราหยุดกินไม่ได้เนาะว่าไหม
เฟรมตัวใหญ่นี่สุดยอดเลยนะ
จริงแต่ตัวใหญ่นี่แบบว่าถึงเนื้อถึงถึงในถึงกลิ่นมาก
ไอ้เหี้ย
อู้ ทำไมวันนี้เขากินมูมามวะหรือมันอร่อยเกิน อืม อืม
ไปก็เห็นแค่ เห็นแค่แฟนกูแล้วกันเอาจ๊อบเอา
อืม
อะไร
อะไร
ไปกินมั้ง
อะไรใครให้มึงกิน
อืม
เอาไอ้เหี้ย
มือเลอะ
ไอ้ยิบหายมาข้างนี้
เราก็เปื้อนน้ำยาไปแล้วอ่ะ
อืม
ฝั่งนี้ไม่เปื้อน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยแพ้เดี๋ยวตบนะ
อืม
มากินมั่ง
เขาซื้อมากินกับเราของคน
เสิร์ฟเลย มากินมั่ง
เอา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขากินก่อน
เดี๋ยวมึงเหี้ยของพวกมึงกันเนี่ยให้กูกินล้อหน้ากูกินนิดนึงไม่ได้
ไม่ได้ของอร่อยกินกันสองคนพอ อืม
นี่กูหุ้นกันนะเนี่ยมึงรู้ป่ะ
อืม
โอ้โหนี่อะไร
นี่กูหุ้นกันซื้อเนี่ย
มากินบ้างกินบ้างกินบ้างเฮ้ยมันตัวมันใหญ่จังวะ อันนี้คือเขาไม่ได้หิวนะเว้ยเจ้ากูไม่ได้หิวนะเว้ยอันนี้กูแบบอยู่ในช่วงโหมดลดหุ่นแต่ว่า แค่หอยตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก
เอาซื้อเพิ่มนี่เฟรมเนี่ยไปเล่นเกมเนี่ย
เออ เออเดี๋ยวกูไปเล่นเกมกูหาซื้อเพิ่มเอาเอ้ยไปเล่น
เนี่ยเขาซื้อมาเกือบเป็นเป็นพันเนี่ย
ไปเล่นเกมอะไรมานี่
เขาเล่นเกมของ S S A B หกหกมา
เออดีละ
โอ้โหเต็มปากเต็มคำโอ้โหปากเลอะด้วยอ่ะ
อืม อืมโอ้ย
ปากเลอะนะโอ้โห
อุ้ย
มุมมามว่ะ
อร่อยอุ้ยอุ้ยอร่อยว่ะ
เป็นไง
อืมอร่อยว่ะจ๊อบไอ้เหี้ยไปแกล้งพี่แบงค์ดีกว่าไปอ้วน
พี่แบงค์ทำอะไรอยู่
พี่แบงค์นอนอยู่กินเหล้าไล่แกไปเอานี้ไปเก็บไปกูไม่ขัดแล้วล่ะไปแกล้งพี่แบงค์ดีกว่าไอ้สัตว์แม่งทำคลิปแกล้งกูนี่หว่า
ไปทุกคนเราไปล่อหน้าพี่แบงค์กันดีกว่า
นี่มาไอ้สัตว์แม่งมาแกล้งกูละ
พี่ทำอะไรพี่
โอ้ย
ระวังหกนะ
โอ้ย โอ้ยมีพูดโอ้ยมีแบบ หิวว่ะช่วงนี้ฉิวว่ะ
อาจจะเป็นเปอร์โยก็ได้นะที่อยากกิน
พี่นอนแล้วเหรอ อืม อุ้ย อร่อยว่ะ
อืม
อืม ดูหัวดูหอยตัวใหญ่นี่สิ
อืม
อืม โอ้โห อร่อยเฉยอะจ๊อบ อือหือ
กินมั่งดิ
กินเหรอ
กินหน่อยดิ
อ่ะอ่ะกินก็ได้อ่ะลองกินหอยใหญ่ดู
ทำไมมันใหญ่จังวะที่รัก
เอาเดี๋ยวพี่บอกพี่นอนโอ๊ย
ระวังมาโย
พี่บอกพี่นอนไม่เหรอ
อืม
พี่นอนก่อน
แค่ดูเฉยๆไม่ได้เหรอ
ที่รักหอยใหญ่มาก
อื ม
เออ โคตรหีเออโคตร
เดี๋ยว
โคตรหอย
โคตรหอยโคตรหอยเวน โคตรหอยโคตรหอยกินไปด้วยอันนี้อร่อย
ใจนี้เยอะๆอร่อย
โอ้
กินหอมกินหอม
โอ้ อืมอุ้ย เหลือหอยอีกตัวหนึ่งว่ะให้ใคร
เหลือตัวใหญ่อ่ะให้ใครดีเขากินละกัน
อืมอ่าให้พี่แบงค์หน่อย
พี่แบงค์ไม่กินไงเขากินละกัน
อ่าให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขางอนกู
เอาเขาบอกไม่ได้บอกดิว่าเขาจะกิน
ไอ้เอากินกินกินอ่ะ
มันใหญ่จังอ่ะ
เอาก็หอยใหญ่อะหอยหรืออะไรอ่ะถามไปเกณฑ์แล้วกัน
ไม่เอาพูดผิดจริงๆ
อืม
มันเขาเรียกหอยอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าหอยอะไรหอยใหญ่หอยนางรมใหญ่ๆอ่ะ
นางรม
ใช่เหรอ
โหรู้ไหมตัวเท่าไหร่เนี่ยชิ้นละเท่าไหร่
เท่าไหร่
ชิ้นละร้อย
ใช่เหรอ
ไปโยรอก่อนไปโยรอก่อน
ไอ้แพรบอกชิ้นละร้อย อืมลองซดดูก่อน
ที่รักถ้าเธอลีลากูจะกินก่อน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไหนบอกว่าเราลดหุ่นไง
หอยหวานมาก
อุ้ยอร่อยว่ะหอยหวานว่ะ
สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย